ผมชัยพรนะครับ วันนี้จะมาเล่าระบบเรื่องของระบบ KSS นะครับผม KSS เป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะเป็นระบบธุรกิจที่ทำให้ธุรกิจเติบโตได้ง่ายขึ้น แล้วก็ support กับบริษัท Kangzen เกนโกนะครับ ระบบ KSS ทำให้ธุรกิจเราเติบโตได้ง่ายขึ้นด้วยเพียงง่ายแค่ปลายนิ้วครับผม ระบบ KSS มีเรื่องของระบบของ e-learning นะครับ ระบบตัวแทนบัตรสมาชิก แล้วก็ระบบค้นหาผู้มุ่งหวังนะครับ การสร้างกลุ่มลูกค้านี่สามารถใช้ระบบเพื่อหากลุ่มลูกค้าได้ และได้รวบรวมคอนเทนต์ไว้ในระบบ KSS ทั้งหมดแล้ว แล้วก็เราสามารถส่งคอนเทนต์ให้กับลูกค้าได้ได้ทุกวันครับ เช่นเดียวกับการที่เราใช้คำว่าสวัสดีนะครับผม ระบบ KSS ยังสร้างให้ธุรกิจเราเติบโตได้โดยระบบ เค พี ไอ ครับผมวัดผลได้นะครับผม แล้วก็ยังช่วยให้ระบบ KSS เติบโตได้ควบคู่กับบริษัท Kangzen ในระบบ e-learning ต่างๆนะครับผมก็สามารถให้ความรู้เกี่ยวเรื่องแผนการตลาดเรื่องระบบการเรียนรู้ธุรกิจเรื่องระบบผลิตภัณฑ์นะครับรวบรวมครบอยู่ในระบบ KSS ทั้งหมดแล้วครับผม KANGZEN เรามุ่งหวังว่าระบบ KSS จะส่งผลให้กับผู้ที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจได้ดำเนินธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะครับผมเราอยากเชิญชวนทุกท่าน KSS จะทำให้ธุรกิจเราเติบโตได้ง่ายขึ้นครับผมคนไหนที่ไม่เคยทำก็สามารถทำธุรกิจได้ง่ายครับผมเพราะระบบ KSS Support ได้ทั้งหมดแล้วครับผม